<coughs> อันนี้นะครับเราจะมาตอบกับคอมเมนต์พี่คนหนึ่งครับที่ สอนให้ผม เอ่อ ทำเล่น Sprunki ให้ได้เดี๋ยวเราเข้า Play Store ก่อนเดี๋ยวผมจะสอนเล่น Sprunki เอ้ย ตะกี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ต่อไปก็พิมพ์ว่า Sprunki นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ นี่ครับพิมพ์ตามผมไม่ใช่ Sprunki นะ P ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะครับ I N What the อ่านี่นะครับนี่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  ไอ้นี่ อืม นี่ เรารู้แล้วก็ กดเข้าเลยนะครับ ไปไปดูกัน เออนะครับพอเราโหลดเสร็จแล้ว เออเราโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมนะครับโหลดเสร็จแล้วก็กดคำว่าค้นหาหรือพิมพ์ นะครับ พิมพ์ว่า Sprunki ก็จะมีอยู่นี่ นี่นะครับให้กดนี่ Sprunki ฟรีเล่นฟรีอะไรตอนนี้นะครับ วาย แปดนะครับ เออผมลืมนะครับอย่าลืมเปิด นี่ นี่ด้วยเนี่ย นี่คือ เรามาโหลดกันคือ นี่นะครับ กดเล่นไปได้เลย แป๊บเดียวนะครับ